สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Vibe ช่องที่รวมเรื่องราวใหม่ล่าสุดจากโลกของมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่จากญี่ปุ่น ยุโรปหรืออเมริกาเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงรายละเอียดแบบจัดเต็มทั้งสเปค ดีไซน์สมรรถนะและราคาจำหน่ายวันนี้เรามีอีกหนึ่งตัวแรงจากค่ายส้อมเสียงยามาฮ่าที่แฟนๆแนวเรโทรโมเดิร์นรอคอยกันมานาน กับ สองพันยี่สิบหก Yamaha XSR เก้าร้อย รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกอัปเกรดให้ดุดันขึ้น ล้ำสมัยขึ้น และพร้อมพาคุณย้อนกลับสู่ยุคคลาสสิกด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ Yamaha XSR เก้าร้อย สองพันยี่สิบหก ยังคงคอนเซปต์ Faster Sun ที่ผสมผสานความเป็นมอเตอร์ไซค์คลาสสิกจากยุค แปดสิบ เข้ากับสมรรถนะของเครื่องยนต์ยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ตัวรถใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ซึ่งเป็นสปอร์ต naked ตัวแรงของค่าย แต่ XSR เก้าร้อย ถูกปรับดีไซน์ใหม่ให้มีเสน่ห์แบบเรโทรมากกว่า โครงสร้างเฟรมยังคงใช้ Delta Box อลูมิเนียมเฟรมที่แข็งแรงและน้ำหนักเบาพร้อมกับระบบกันสะเทือนหน้าหลังที่ถูกปรับเซตใหม่ให้ตอบสนองการขับขี่ได้ทั้งในเมืองและทางไกล ดีไซน์ของ XSR เก้าร้อย สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่า Yamaha ทำการบ้านมาดีมาก เพราะยังคงกลิ่นอายความเป็นมอเตอร์ไซค์ยุค แปดสิบ แต่เพิ่มรายละเอียดใหม่ๆ ให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ไฟหน้าทรงกลมเลดแบบใหม่ที่ซ่อนเทคโนโลยี ดี อาร์ แอล รอบวงล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจากรถแข่ง จี พี ในอดีตถังน้ำมันทรงคลาสสิกแบบมีเหลี่ยม และเบาะนั่งทรงเรียวยาวพร้อมท้ายตูดมดที่ปรับให้ดูกระทัดรัดกว่าเดิม การจัดวางท่านั่งก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้ขี่สบายแต่ยังคงความสปอร์ต แฮนด์บาร์ยกสูงเล็กน้อยเบาะไม่สูงจนเกินไปที่ แปดร้อยสิบ มิลลิเมตรทำให้เหมาะกับผู้ขี่ทุกสรีระส่วนเครื่องยนต์ของ Yamaha XSR เก้าร้อย สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นขุมพลัง สาม สูบเรียง แปดร้อยเก้าสิบ ซีซี แบบ ซี พี สาม ที่ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า แรงม้าที่ หมื่น รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าสิบสาม นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าแรงพอตัวสำหรับสายถนนและทัวริง ตัวเครื่องยนต์ถูกปรับปรุงให้มีการตอบสนองที่เนียนขึ้น และคันเร่งไฟฟ้าแบบใหม่ วาย ซี ซี ที ที่ทำให้การควบคุมแม่นยำและมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สี่ โหมดได้แก่สปอร์ต สตรีท เรน และคัสตอมระบบเกียร์เป็นแบบ หก สปีดพร้อม quickshifter ทั้งขึ้นและลงช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วและต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยลดแรงกระชากเมื่อ change เกียร์ลงอย่างรวดเร็ว ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ XSR เก้าร้อย สองพันยี่สิบหก ถือว่าจัดเต็มในระดับเดียวกับซูเปอร์สปอร์ต มี ไอ เอ็ม ยู หก แกนที่ช่วยประมวลผลการทรงตัวแบบเรียลไทม์ ทำงานร่วมกับระบบ Traction Control Slide Control Wheelie Control และ Cornering เอ บี เอส ที่ช่วยให้ขี่ได้มั่นใจในทุกโค้งทุกสภาพถนน หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ที เอฟ ที สีขนาด ห้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Yamaha MyRide พร้อมฟังก์ชันนำทางและแจ้งเตือนต่างๆแบบเรียลไทม์ ด้านระบบกันสะเทือนใช้โช้คหน้าแบบหัวกลับ ยู เอส ดี จาก เค วาย บี ที่สามารถปรับได้เต็มระบบและโช้คหลังเดี่ยวปรับ preload และ rebound ได้ส่วนระบบเบรกใช้ของ Brembo ด้านหน้าคาลิเปอร์ สี่ ลูกสูบคู่จานขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร ด้านหลังจานเดี่ยว สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ให้แรงเบรกที่มั่นคงและควบคุมง่าย ล้อหน้าและหลังขนาด สิบเจ็ด นิ้วสวมยางไซส์เศษ หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนเจ็ดสิบ และเศษ หนึ่งร้อยแปดสิบส่วนห้าสิบห้า ตามลำดับที่ให้การเกาะถนนดีเยี่ยม น้ำหนักรวมของตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากสำหรับรถพิกัดนี้ ทำให้การควบคุมคล่องตัวเวลาเข้าโค้งหรือขี่ในเมือง ส่วนระบบไฟเป็นแบบเลดทั้งคันไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายหรือไฟเลี้ยวที่ดีไซน์ใหม่ให้เรียวยาวและดูมีสไตล์มากขึ้น Yamaha ยังปรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่นการเดินสายไฟให้ซ่อนไว้อย่างเรียบร้อย การเก็บงานเชื่อมบนเฟรมที่เนียนตา และวัสดุที่ใช้ในจุดสัมผัสเช่นมือจับ แฮนด์และเท้าเหยียบที่ให้สัมผัสดีกว่ารุ่นก่อน สำหรับสีสันของ Yamaha XSR เก้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีหลักได้แก่สี Legend Blue ที่ให้ความคลาสสิกแบบยุค แปดสิบ สี Raven Black ที่ดูดุดันสปอร์ต และสี Heritage Red ที่สะท้อนความเป็น ดี เอ็น เอ ของ Yamaha Racing ได้อย่างลงตัวมาพร้อมโลโก้ Yamaha แบบเก่าที่ติดบนถังน้ำมันเพิ่มความวินเทจเข้าไปอีกสำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยี สมรรถนะและความพรีเมียมที่ได้รับรถรุ่นนี้ยังเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Honda ซี บี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ และ Kawasaki แซด เก้าศูนย์ศูนย์ อาร์ เอส แต่ XSR เก้าร้อย เด่นกว่าในเรื่องน้ำหนักที่เบาการควบคุมที่สนุกและเครื่องยนต์สามสูบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมาะทั้งสำหรับคนที่ชอบขี่ในเมือง ขี่เล่นวันหยุด หรือจะออกทริปทางไกลก็ทำได้สบายสบายเสียงเครื่องยนต์สามสูบของ Yamaha ยังให้เสียงที่เร้าใจและมีโทนเฉพาะที่หลายคนหลงใหล สำหรับใครที่มองหามอเตอร์ไซค์ที่รวมความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ด้วยกัน Yamaha XSR เก้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดทั้งดีไซน์ที่สวยจนต้องเหลียวมอง สมรรถนะที่เร้าใจระบบความปลอดภัยครบและราคาที่จับต้องได้หากคุณเป็นสายเรโทรที่อยากได้ความแรงแบบยุคใหม่คันนี้คือคำตอบแน่นอน และนี่คือทั้งหมดของ Yamaha XSR เก้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก จากช่อง bikevibe หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง bikevibe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่รุ่นต่อไป แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ